สบายดีพี่น้องวันนี้อ้นจะมาเฮ็ดต้มหวานพี่น้อง ต้มหวานข้าวเม่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ต้มใส่สังคูกะ สูตรของอ้นเองเนี่ยพี่น้องบ่ได้เฮ็ดสูตรภายนอก <laughs> ลองเฮ็ดครั้งแรกพี่น้องว่าสิออกมาเป็นหน้าตาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ข้าวเม่าพี่น้อง สั่งซื้อน้ำสร้างไปเอาน้ำสร้างมื้อนั้นแหละพี่น้องหาก็สิได้เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเม่าพี่น้อง เฮาก็ปรุงเนาะพี่น้องเนาะปรุงลงเฮาก็สิ ใส่ข้าวเม่าลงเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เฮาก็คะลนพี่น้อง คะลน บัดนี้เฮาก็สิปะไว้เพื่อ ข้าวเม่ามันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันสิออกมาเป็นหน้าตาใดพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตาม เบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ ต้มก็ต้มใส่น้ำตาลแดงเด้อพี่น้องเด้ออ้นต้ม โลหนึ่งพี่น้อง น้ำตาลกิโลหนึ่ง ก็ใส่เกลือนิดหนึ่งพี่น้อง
ตามทอนเย็น
ใส่กะทิลงไปพี่น้อง
อ่าเป็นตาแซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บ
หอม กะทิอันนี้หอมหอมเลยกะทิไทย
คนบัดนี้คน อำลำพี่น้อง บัด บัดนี้ทำการคั่ว ในงาพี่น้อง ใส่หมดดีบ่ ไปเลยพี่น้อง
คั่วงาใส่น้ำพี่น้อง
มันจะหอมเนาะ หอมแหละในงากะ
ใส่งานำพี่น้องน้ำหวาน มันจะแซ่บ
หลังจากเอาขัวแล้วเราก็ตำพี่น้องตำในงาใส่มันจะหอมมากหอมเลย ใน
ข้าวแดกงาก็แซ่บแล้วเนาะ
หอมเลยพี่น้องเอ้ย คือบ้านก็สิเอานี่แหละเมื่อตำเฮ็ดเหยื่อปลาใส่กัน กับเหยื่อก็อีคัก
อือมันบ่แม่นแนว
เอาบ่ได้สูตรใหม่หอม นี่ต้มหวานเอากับพี่น้อง อำลำเลยพี่น้อง นี่ ข้าวเม่าพี่น้องนี่ก็
เริ่มคลายขึ้นคลายขึ้นเลย
อืม
พอดีพี่น้องจักหน่อย
เริ่มตึง
อ่าแบบสะแปงแน่
วันนี้ก็ทำการใส่ในงาพี่น้องพี่น้อง ใส่ใส่หลายบ่
เวลามันก็หอมเลยมันบ่ได้เป็นหยัง
อืมใส่หมดแล้วก็เทินแหละ
จะได้หอม
อืม บ่คิวเนาะในงาเนาะ ใส่ลงไปพี่น้องว้าหอมเลย
แซ่บพี่น้อง
ครบหมดทุกอย่างพี่น้อง
มันได้งายงานค่ะหอมมัน
กินฮอดผู้เฒ่าอยู่ในเฮือน กินฮอดแม่เฒ่าฮะ มักขนาดนั้นมันหวานนี่
บ่
อืม หวานแล้ว
กินฮอดอยู่บ่เฮ้ย
นอนแล้วเนาะ ให้ เพิ่นกินแหน่เพิ่นมักนะ ตะกี้ไปซื้อแล้วอยู่สวรรค์นะซื้อมา มีแต่กินอันนี้แหละว่ะแซ่บ มื้อหน้าก่อน แข่งกับพายุไปไสมาไสก็ยากพี่น้อง
นี่ต้มหวานข้าวเม่า
อำลำเนาะ
น้ำหวานที่เราเฮ็ดกันแล้วเรียบร้อยพี่น้อง น้ำหวานข้าวเม่าพี่น้อง ใส่งาพี่น้องหอมหอมพี่น้องเลย กะทิ แซ่บขนาดเลยพี่น้องมามากินน้ำกันมานี่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มากินต้มหวานพี่น้องต้มหวานนะ
ต้มน้ำหวานพี่น้อง จากนั้นเนาะนิดนึง
ต้มหวานนั่น
โดนยังบ่ได้กินอันนี้ คิดฮอดผู้เฒ่าในเฮือนว่ารถคิดฮอดแม่เฒ่า
ข้าวเม่า
อืมข้าวเม่ามากินนะ ทำอิฐนะ อืม
เห็นบอกพี่น้องเวลาโทรศัพท์เครื่องนี้ถ่าย
สุดยอด
ออกแบบขาวๆ
เห็นบอกเขาว่าในความข่อยเห็นบอกเขามันยังบ่เนี่ย ยังบ่ตื่น <laughs> ตอนนี้ยังเซิร์ฟใส่อีก อืมครับ มันกะทิแล้วก็หอมมันนะในงาพี่น้องแล้วก็เขา
อืม
อืม ครับครับ อืม เริ่มเลยมากินหวาน
เอามนกับถ้วยหนึ่ง
อืม
อ้าให้เวลาใช่มันวะ ให้เผ็ดกินน้ำ
อืมโอเคโอเค
อืม ก็
ข้าวเหมาก็แซ่บมันดี
ให้สแปงแหน่พี่น้อง สแปงก็ถ้วยหนึ่ง สาวแก้วถ้วยหนึ่ง สลาถ้วยหนึ่งแล้วก็ให้ป้านำประมอน
อืม
ประมอนทงหนึ่ง อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่งอยู่เลยในหมอ ยังบ่ตูนบ่อ้าย
อืม
อืม
ว่ากับมาซอยเวียกมือไม่เอา เป็นเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
แมงวัน ห้องเฮาน่ะบ่มีไผอยู่เลยอยากให้อัดไว้เหอะ
อืม
แมงวันเข้ายุงเข้า
ฝนตกเนี่ยมันมือมันเว้นพี่น้อง มาลี่ เวลาเอาใครออกไป บินเขาตอนเอาใครออกพี่น้อง เมื่อคืนป๊อดนอนรับจนอย่างงี้แบบแง่แม่ มาลี่ อืมแซ่บ อีกมันกินข้าวได้หน่อย คือนอกเห็นหวาน
กินหวานก่อนเข้า เฮ็ดกับข้าวมาแลงค่ะว่า
เหมือนเนาะแซ่บจริงๆเออ พอละกินเลยครับกินกันเลยครับพอ พอเลยถวยพอเลย
ข้าวมันอ่อนดีเนาะ
อืมครับ
มันหอมในงาพี่น้อง
เห็ดสังขยาเห็ดหยังกระแซ่บเนาะ
พอเอาใส่ในงา ขัวงาใส่
เห็ดสังขยากระแซ่บเนาะ
เสาแก้วเพิ่นยังว่าแซ่บๆโอ้ย กลิ่นหอมในงาเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าเสาแก้วกับพี่น้อง กินหมดเลย
อืม เดี๋ยวสิเมาพี่น้อง
ให้ปลามอนกระทงหนึ่งพี่น้องตักให้เพิ่น
อืม
แล้วก็ให้อมนแน่อมนถ้วยหนึ่ง ถือมากินอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องแล้วก็ให้เสาแก้วเสาแปงเสาหล่า ก็ยังบ่อ้ายอีก บ่อ้ายก็นั่งซุ่มกับผัวสแปงข้างนอกเลยพี่น้อง บางทีก็สิ ตักใส่ถุงให้เพิ่นมากินยันเพิ่นบ่กินนะนะ ตักใส่ถุงให้เพิ่นพี่น้อง บ่ตุนก็ไข่ วัดตันดังบ่ให้เพิ่นกินหวานกินมันนะพี่น้องเด้อยันไข่เพิ่นบ่ดีเอาพี่น้องคลิปนี้ถ้าโอนว่ายังผิดพลาดโอนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง